เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย มีหลายครั้งทีเดียวที่เราจะต้องไปทำภารกิจในบางสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย เพื่อต้องการพัฒนาทักษะชีวิต แต่ละที่ก็จะต้องมีคนที่ชอบเราและไม่ชอบเรา อย่างแรกเลยขอให้เราอดทนก่อน เราควรจะมีใจที่เมตตา ทำใจเป็นกลางๆ ทำใจกว้างๆ มีอะไรก็แบ่งปันกันเท่าที่จำเป็น โดยเฉพาะ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สอง คือการพูดจาที่ไพเราะ อันนี้ไม่ใช่หมายถึงการประจบประแจง แต่หมายความว่าในสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็ควรจะพูดกับเขา ในสิ่งที่เขาควรจะรู้ เพื่อที่เรากับเขาเมื่อจะต้องร่วมงานกันจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาด สาม เราควรจะทำหน้าที่ ของตัวเราเองให้ดีที่สุด ถ้าเป็นเยาวชน เป็นน้องๆ ก็ควรจะต้องตั้งใจเรียน ตั้งใจร่วมงานกับเพื่อนในชั้นเรียน และหากว่าเป็นวัยทำงาน ก็ควรจะทำหน้าที่ในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุด ให้ผลงานเหล่านั้นออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการทำหน้าที่ที่ดีที่สุดอีกด้านหนึ่งนั่นคือการวางตัวให้ดี หมายความว่าเรา ก็อยู่ในขอบเขตส่วนของเรา นี่ก็จะเป็น หลักปฏิบัติเบื้องต้นที่เรียกว่าสังคหวัตถุสี่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้ไว้เพื่อเป็นหลักในการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างปกติสุขนั่นเอง แต่ว่าเขาก็ยังไม่ชอบเราอยู่ดี ทีนี้ก็ลองมามองตัวเราเองว่า ในที่ที่นั้นเราไปทำอะไร เราได้ของที่เราต้องการหรือยัง ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุประสงค์หลัก ส่วนการได้เพื่อนร่วมงานที่ดี หรือมีเพื่อนร่วมงานที่ไม่ชอบเรา อันนั้นหลวงพี่ว่าเป็นเรื่องจุดประสงค์รอง ก่อนจะจบภารกิจและจากลานั้น ขอให้เราขอบคุณที่ที่แห่งนั้นว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่เปิดโอกาสให้ตัวเราเอง ได้เข้าไปรู้จัก ได้เข้าไปเรียนรู้ ได้เข้าไปสร้างประสบการณ์อีกด้านหนึ่งของชีวิต และ สุดท้ายก็คืออย่าลืมขอบคุณตัวเราเอง ว่าตัวเรานั้นก็สามารถอดทนได้อีกขั้นหนึ่งที่จะเปิดโอกาสให้ไปพบเจอสิ่งที่แตกต่าง ไปพบเจอสิ่งที่เราไม่รู้จัก เพื่อให้เราสามารถ ทนกับสภาวะหรือปรับตัวกับสภาวะในที่ที่แตกต่างได้หลากหลายมิติ นั่นก็เพื่อเสริมสร้างคุณค่าในตัวเราเอง เพื่อให้ตัวของเราหรือใจของเรานั้นมีใจที่เข้มแข็ง มีใจที่กล้าหาญ เพราะเหนือสิ่งอื่นใดแล้ว การที่เราจำเป็นจะต้องเสริมสร้างทักษะใหม่ๆ เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ อย่างไรแล้วใจของเราคือเรื่องใหญ่ เราจะต้องหมั่นรักษาอารมณ์ของเราให้มันสดใส ให้นุ่มนวล อย่างสม่ำเสมอ เพราะใจเราคือเรื่องใหญ่ ขอให้เราอยู่กับปัจจุบันอย่างสง่างาม เจริญพร